พอแตกกลัวไม่กล้าเทรด ใครติดอย่างนี้อยู่บ้างพิมพ์บอกด้วยว่าเขา เราจะมาแก้ปัญหานี้กัน มา ก็ใช้หลักคิดนะครับ คือกลับไปฝึก demo ก่อน จริงไหมที่คุณกลัวมันเป็นเพราะคุณไม่มั่นใจในเทคนิคตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเองครับ กลับไปฝึก demo ก่อน และมีความรู้ที่มันถูกต้องไปฝึกใหม่หมดเลย คุณจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนและถาวรนะ มันไม่ใช่การแก้ที่แบบฮึบฮึบฮึบสั่งตัวเองให้มันไม่กลัว อ่ะการสั่งตัวเองให้มันไม่กลัวมันทำได้ครับ มันดี แต่ถ้าเกิดความรู้ของคุณมันไม่ดี คุณไม่กลัวก็จริง แต่คุณไปเทรดแล้วมันก็จะเสียเหมือนเดิม เก็ตป่ะ ดังนั้นการแก้ที่ยั่งยืนที่สุดคือคุณต้องมีความรู้ที่มันใช่ ฝึกฝนให้เพียงพอแล้วกลับไปเทรด demo ใหม่ นะ ยอมได้หรือเปล่าครับ ช้าลงเพื่อเร็วขึ้น ยอมได้ไหม โอ้โห อยากให้หลักคิดตรงนี้มากนะ อ่ะ ดูแบบนี้นะครับ หลายๆคนบอกกับผมอย่างนี้ว่าไม่อยากจะกลับไปฝึก demo เลย เพราะว่าฝึก demo เนี่ยมันไม่ได้ตังค์ใช่ไหมมันไม่สามารถได้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาเทรดเงินจริงเนี่ยเออมันมีได้มีเสียนะ อย่างน้อยมันได้เงินนะ แต่คำถามหลักที่สำคัญที่จะต้องคุยกันในวันนี้นะฮะ คือว่า คุณมั่นใจเหรอว่าคุณเทรดเงินจริงแล้วคุณจะทำได้ ถ้าไม่กลับไปฝึก demo ก่อน จริงเปล่า จริงไหม ถ้าความรู้ของคุณยังไม่ได้ ถ้าประสบการณ์ของคุณยังไม่ได้ และคุณยังฝืนไปเทรดเงินจริง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง คุณจะขาดทุน สอง เสียกำลังใจ สาม มันหายไปเรื่อย อืม แล้วก็สี่ก็คือฝังใจด้วย ไหนคุณบอกผมหน่อยครับ การเร่ง เร่งการฝึกตัวเอง เร่งไปลงเงินจริงเลย มันมีประโยชน์อะไร มีประโยชน์ไหมอ่ะคุณลอง list มาดิ เนี่ยผม นั่นนี่ผม list โทษของมัน มีประโยชน์อะไรบ้างครับ กับการเร่งตัวเอง ทั้งๆที่ยังรู้ไม่พอ ประสบการณ์ยังไม่พอ แล้วไปเร่งเงินจริง มันมีประโยชน์อะไร บอกผมดิ หาประโยชน์เจอไหม ถ้าคุณหาประโยชน์กับมันไม่เจอนะครับ เชื่อผม ช้าลงเพื่อเร็วขึ้นเถอะ เรียนใหม่ reskill ใช้คำนี้นะว่า reskill เพราะบางทีสิ่งที่คุณรู้มามันอาจจะไม่ถูก หรือคุณอาจจะรู้มาแบบเข้าใจผิดๆ ใช่ป่ะ ถ้าเกิดคุณรู้และยึดมั่นถือมั่นกับมัน แต่สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เข้าใจผิดมาตลอดเลยอ่ะ ผมเคยเป็นอย่างนี้นะเว้ย เคยแบบ เคยเชื่อว่าตัวเองรู้ เออ แต่จริงๆแล้ว แม่งไม่รู้อะไรเลย มันแบบ อื้อหือ พอคิดได้แบบนั้นนะแบบ ที่ผ่านมากูทำอะไรวะเนี่ย ถึงว่ามันไม่ชนะสักที เป็นเพราะเรารู้ในสิ่งที่ผิด โอเคป่ะ ดังนั้น reskill ตัวเองนะครับ จงเรียน เรียนรู้ในสิ่งที่มันถูกต้อง เรียนรู้ในสิ่งที่มันใช่นะ ทำให้คุณมีกำไรกับมันได้ เพราะถ้าเกิดคุณมีความรู้ไม่เพียงพออ่ะ การกลับไปเทรดอีกมันคือคุณจะอยากเอาคืนนะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้ครับ อยากเอาคืน แล้วอารมณ์อยากเอาคืนครับ มันนำไปสู่การพนัน คุณจะทุ่มหมดเลยแล้วมันจะหายหมด เก็ตว่าการแก้ที่ยั่งยืนที่สุดคือกลับไปมีความรู้ซะ ใช่ป่ะเห็นเพื่อนเทรดได้แล้วอยากได้บ้าง คุณต้องเข้าใจแบบนี้ว่า คนส่วนใหญ่อะครับที่เขาเทรดได้เนาะ มันเทรดได้แล้วค่อยโชว์จริงป่ะ จริงป่ะ แต่แต่เขาก็เทรดเสียเหมือนกันไง คุณคิดในมุมนี้ดิเขาเขาก็เทรดเสียเหมือนกัน เราอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลยครับ มองตัวเองเถอะแล้วประเมินตัวเองว่าเราไหวแค่ไหน คุณอยากจะเทรดมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายคือขาดทุนนะ บอกไว้ก่อน ใช่ป่ะ คุณรับได้ป่ะ เอาถ้าไม่จริงคุณลองมองย้อนกลับไปในอดีตตัวเองก็ได้ว่า อดีตของคุณอ่ะคุณมีทั้งเทรดได้เทรดเสียใช่ป่ะ และผลลัพธ์สุดท้ายมันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น จริงไหมครับ ถ้าจริงพิมพ์บอกได้ว่าจริง